Hi ค่ะ หลังจากที่แมงป่องได้ไปร่วมดินเนอร์สุดหรูนะคะ กับแบรนด์ลาชูเล่เนี่ย วันนี้นะคะก็จะมา unbox ครีมลาชูเล่ให้ดูกันบอกเลยนะคะว่าเซตนี้เป็นเซตขายดี
ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นลาชูเล่พิโค Whitening Soap
ตัวนี้เป็นสบู่กลีเซอรีนบริสุทธิ์สูตรพรีเมียม ออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดบริเวณใบหน้าและผิวกายโดยเฉพาะ ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นด้วยสารสกัดต่างๆ ที่เขาใส่มาบอกนะว่าฟองนุ่มมากสำคัญเขาแถมตาข่ายมาให้ด้วยไม่ต้องไปหาเพิ่มเลย
แอบ ที่สำ
ใช้เสร็จรู้สึกหน้าสะอาดวิ้งวิ้งตัวต่อไปเป็นลาชูเล่พิโคไฮเพรรี่เซรั่มสุดยอดเซรั่มบำรุงผิวหน้าเนื้อบางเบาด้วยนวัตกรรมและสารสกัดจากธรรมชาติเข้มข้นนานาชนิด ช่วยให้ผิวเรียบเนียนและดูกระจ่างใส ช่วยให้บริเวณฝ้ากระจุดด่างดำและผิวหมองคล้ำ
แลดูจางลงอย่างอ่อนโยน
และตัวนี้ขายดีมาก
ลาชูเล่พิโคเทโลไบครีม
เนื้อครีมบางเบาและอ่อนโยน อุดมไปด้วยส่วนผสมที่เน้นสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยปรับสีผิวให้สว่างใสและสม่ำเสมอขึ้น ช่วยลดเลือนริ้วรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ที่สำคัญครีมตัวนี้ช่วยให้ผิวเปล่งประกาย และช่วยต้านอนุมูลอิสระ ครีมตัวนี้นะ
เข้มข้น
แต่เข้าสู่ผิวได้ง่ายมาก ตัวสุดท้ายลาชูเล่พิโคซันครีมดีดีครีมสัมผัสบางเบาเกลี่ยง่ายไม่อุดตัน
เนื้อ
ช่วยปกป้องแสงแดดด้วย SPF 50+ PA 4+ ช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV และมลภาวะต่างๆ พร้อมสารสกัดจากธรรมชาติ finish ผิวหลังจากลงทุกอย่างก็จะเป็นประมาณนี้ แอบกระซิบว่าเขามีแคมเปญตามหาสุดยอดนักขายลาชูเล่ที่จะไปฮ่องกงกันด้วยนะ
เพื่อ
ติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดได้ตามนี้เลย ไปและบ๊ายบาย